ไปขุดศพนางสุนทรีปริพาชกที่ตนเองหมกไว้นะครับ ในคูน้ำที่อยู่รอบ วิหารเชตวันนะครับ ยกศพขึ้นมาจากคูน้ำนะครับ ยกขึ้นสู่เตียงนะครับ แล้วนำไปสู่นครสาวัตถี เดินทางไปถนนนี้ไปถนนโน้น จากตรอกนี้ไปตรอกโน้น แล้วก็ จ้างมนุษย์โพธนาว่าพระพุทธเจ้าแล้วก็เหล่าสาวกนะครับที่ได้ฆ่านาง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เสียงนั่นจักมีอยู่ไม่นานจักมีอยู่เจ็ดวัน ล่วงเจ็ดวันแล้วก็จะหายไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้นท่านจงโต้ตอบมนุษย์ทั้งหลายที่เห็นภิกษุทั้งหลายแล้วด่าบริภาษเคียดขึงด้วยวาจาอันหยาบคายนั้น และมิใช่วาจาของสัตตบุรุษว่า อภูตวาทีนิรยังอุเปติ โยวาปิกัตวา นกโรมีติจหะ อุโภปิเตเปจะ สมาภวันติ นิหิน